Kick.
สวัสดีค่ะ พ่ออ๊อดพาชิว วันนี้เราก็จะมาเฮ็ดเมนูย่างหมูนะคะย่างหมูแล้วก็ย่างกุ้ง ตอนนี้กำลังจัดเตรียม จัดเตรียมของ มาเบิ่งกันนะคะ
มีข้าวเบื่ออยู่บ่นี่
ครับผมกำลังสิหมักเนื้อย่างครับหมูไหมบ่เนื้อ
กำลังหมักหมู
แซ่บญ้อนรสดีนี่แหละครับ กับซอสหอย มันมันญ้อนคนนั้นหมักเลย
วันนี้มีเมนูหยังอีก
นี่บ่ครับ ย่างกุ้งมั้งครับ ย่าง ย่างหมู ย่าง ย่างก็ย่างกุ้ง
ใส่เอากุ้ง
กุ้งมันลงลีมื้อเช้านี่ครับ
<laughs>
พ่อเฒ่าเพิ่นเอาขึ้นมาให้ มาเบิ่งกันครับว่าสิแซ่บส่ำใดครับผม
นี่
ย่างกุ้ง
ย่างกุ้งครับ
เป็นหยัง
กุ้งลงลีมื้อเช้านี่ครับ
<laughs> ของโปรดไผนี่
ของโปรดไผครับ
ห้อง
ของโปรดไผครับ
<laughs>
ของโปรดน้องเปรี้ยวอยู่บ่
ไปมากินกุ้งยกมือขึ้น
เอาจิกุ้งยกมือขึ้น
อืม
อ่า ลงเลขบัญชีไป
โอนเงินเขา
โอนเงินเขาโอ้กำลังเหลือง กุ้งซื้อมาแต่ไสครับ
กุ้งลงลีมื้อเช้านี่
ว่าสิ
หลายก็นอนนี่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 นอน
ว่าสิลงเอาปลาซิวได้กุ้งซ้ำ ปาด
หลายก็นอนนี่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 นอนได้จริงบ่ล่ะออดออดมันได้กุ้งจริงเหรอ
คือเป็นตาแสบแต่น้ำปลามัน
กินเบียร์
เออบ่จริง เสื้อหรออดเถอะ ซื้อมาซื้อมาแม่น
กาแฟยายหมอนวะ
ทางน้ำ เติมน้ำมันอยู่จะมานั่งหลายจน
บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า
ย่างหมู ไปเบิ่งว่า ไปพ่ออ๊อดเพิ่นจะพาเฮ็ดหยัง
ครับ
พ่ออ๊อดเฮ็ดหยัง
ว่าสิเฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลาครับ
แต่บังเด้อ
ขวางยากครับ
กุ้งตัวบักใหญ่หนึ่งใส่ขอเบิ่งกุ้ง สดบ่
สดสดครับสด ขึ้นมาจากลีมื้อเช้า
มันอออ้วกนออ้วก
พ่ออ๊อดเพิ่นจะเฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลา
มันออแงนอแซ่บ มันบอกหยอ
เรื่องผู้ใดเห็นอย่างตัวนี้
แม่ไม่ใช่การของ
เอาเอาเอา
กำลังจะตำน้ำจิ้ม
นี่น้องเสีย
แกกุ้งกินกับบ่เป็น
อันนี้คือ
อ้าวผู้ซอยเซฟอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวอ้าวผู้ซอยตำละทางนี่
ฮะ
น้อง
อย่าเจอเหรอ
แกะ ใช้นิ้วโป้งแกะแกะอันไหน
แกบ่เป็นหรอมึงแกบ่เป็น
<laughs> ผู้ซอยอย่าเฮ็ด
มึงเอาเด้ กินว่ากุ้ง
ตำตำตำ
โอ้ย กินว่ากุ้งตาสิแกให้
ไม่เอาไม่เอา
จะมาเมื่อทีเดียว
ผู้ซอยป่วน ปรุงเลย
บ่เป็นหยัง
อ่าผ่ากุ้งเรียบร้อยครับสิเฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลา
เบิ่ง เบิ่งจักนาทีล่ะเลยขึ้นไปมันมันสิขึ้นเป็นอันนี้เลยเป็นยอด
ครับผม
หนึ่งสอง
กบกุ้งตัวบักใหญ่ครับเบิ่งมันกุ้งเยิ้มๆเลยครับผม
ถอนเราบอกอยู่บ่ให้ถ้าเบิ่งจบก็ได้แล้วว่า ว่าตะกดเข้าไปเบิ่งให้มันหอดหอดเวลาของเขาเขา
ได้ก็
<sighs> กินกับวาซาบิเบิ่งเด้เนาะซอสยา
ว่า เราว่า
เบิ่งครับผม
คือได้กุ้งตัวใหญ่แท้
พอได้บ่ครับผม กิน
กุ้งลงดีบ่หั่น
กินกินกับผักกะแยงเนาะ
อืม
ต่อมาก็เป็นน้ำปลาครับเราหมักน้ำปลาจักหน่อย
กุ้งแช่น้ำปลา
ถ้าบ่ใส่น้ำปลาเขาสิบ่เอิ้นกุ้งแช่น้ำปลาครับ
น้ำปลาตัวนี้บ่เค็มเด้
แม่นครับก็เลยใส่หลายแหน่จักหน่อยใส่หัวใส่หยัง
จะได้ท่ายได้อยู่ดอก
นะครับ เขย่าเขย่าให้น้ำมันเข้าปึ๊บจักหน่อยครับ
ปล่อย ผมมาฟังเหมือนกุ้งเลย ฟังครับ
แล้วบัดนี้เราก็มา
ปล่อยปะ
วางไว้ก่อนครับพักพักพักไว้ก่อน แล้วก็มาเบิ่งการตำน้ำจิ้มครับอันนี้ตำ
ตัวนี้คือตำบักพริกไว้แล้ว
ตำบักพริกไว้แล้วครับกับกระเทียมครับ
อ่ะ ปรุง
ตัวให้
สามเกลอครับสามเกลอ
ปลูกของกิน
รากผักชีครับ
สิลงปลูกปลูกสิปลูกให้นี่ขั้นก็ปลูกสิปลูกลงกระโปดให้นี่
ใส่ปึ๊บ นี่ครับ อูมามิครับ
สิลงจักสามไร่บ่ไร่ดอกแต่ว่า
ใส่หลายแซ่บหลาย
อายิโนโมโตะ
ตัวต้องสัญญาได้ว่าตัว
อู
ใส่หลายแซ่บ
สิปลูก
มามิ
หลายครับ
ตัวที่ลูกมาเฮ็ด
ใส่หลายแซ่บหลาย
ข้าวโพดนะ เปิดสปริงเกอร์
นี่ก็บักนาวที่เราถ่ายไว้ครับที่ที่
บ่ให้น้ำหดดอก
เว้ยท่านได้คุยกันอยู่ที่มันสัญญากันแล้วไอ้
เราเก็บไว้ช่วงแรกครับ สิมาได้ใส่นี่แหละครับยาม
ตัวต้องตัวต้องลูกมาเปิดสปริงเกอร์หดก็พี่โอ้หดข้าวโพดให้แม่
นี่ครับ
ห่วยก็สิซ้ำตื่นมาขั้วออกตัวเว้ย
เออกระน้ำมาไหลหั่นนะตัวก็ตื่นยามมันนี่นี่ล่ะแต่ว่าต้องหดเพราะว่า
เออ
นี่คือพนักงานหยังนี่
ว่าแต่ว่าพอเราก็เบิ่งอยู่เพราะว่า
โอ้นี่พนักงานล้างผักบ่ครับ โอ้ น้องเอิร์ธทำอะไรครับ
ล้างผัก
ล้างผักครับอ่าล้างดีๆนะลูก
ยางยางยาง
โอ้โอ้ระวังมันอันนี้ดิลูก
ต้องยาง
เอาล้างซ่องซอยหน่อง
ให้งามอยู่
ยางมันรัก
นี่คือพนักงานล้างผัก
มือไป
ปีนี้บ่ปลูกหลายก็ปลูกพอแต่
เอ อหลังพัก
ร้อยสองร้อยมันพอกิน
หลังพัก
ห้าร้อย
อ่าเขาก็กลับมาเบิ่ง
ไอ้
เบิ่งดี
หลังพัก
สิได้ลงปลูกปลูกบักทั่วบัก
นี่ครับผม
ไปจะนอก
แตงปลูกหยังมันมันมีอิหยัง
ใส่บักนาวไปแล้วครับบักนาวบีบอีกใส่อีกจักหน่อย
วัตถุดิบเขาก็ตามอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะ
ๆไปลง บานลงห้าบานสามสีดันแตงนั่นนั่นบานสามสีอัน
นี่ครับผม ซอยผักชีบัดนี้ครับ ผักชีหอม
แม่
เฮ้ยนิ้ว ยัง
น้ำแม่นะน้ำแม่นะ
ยั่วๆครับยั่วๆ
อ่าเอามาเทใส่
ลืมใส่น้ำตาลครับ พอครับโอ้
ก็นะห้องปิด
ลงได้
ทำไปหาหมานี่บ่พอใหญ่มา
ซิมเบิ่ง เอาใส่ถุง เอาสุดยอดยังคือเติมน้ำปลา อีหยังกันอยู่ เรียบร้อยค่ะ อ่าแล้วแล้วเราก็จะกินข้าวจั่งใด
มันครับ
อร่อย
ใส่น้ำจีนจังหน่อยครับ
เผ็ดพากันหูเผ็ดอิหยังบุ
เฮ็ดตำบักหุ่ง
ตำหุงแม่โอ้สมัครเลยเว้ย
<laughs> เป็นจั่งใดยายเพิ่งนี่นี่
มากุ้งไม่ไปสูน
นะใหญ่เพิ่ง
กุ้งแสงปลาใหญ่พอเว้ย
อืม
มีใส่รอดน่ะเอาไง
โอ้
ถ้าเอาลงที่จังหวะ
เอาเอาเบิ้ง
กุ้งแก่ปลาโอ้มีแต่โจของไง
เอาปลาเบิ่งเนี่ย
อืม
ว่ามันชื่อไผ่
อืม
เอาพักใส่
โอ้
หมอนพักเอา
รู้จักแล้วเลย
เดี๋ยว
เออ
จอง
อ่าพ่อพ่อกินข้าว